ก่อนหน้านี้นะคะ มีกระแสข่าวมาสักพักใหญ่แล้วว่านักแสดงหนุ่มของช่อง7สีอย่างเกรซพลกำลังจะหมดสัญญา และตัดสินใจผันตัวเป็นนักแสดงอิสระหลังอยู่บ้านช่อง7สีมานานกว่า 7 ปีท่ามกลางแฟนๆต่างใจหาย ซึ่งละครเรื่องกรงน้ำผึ้งจะเป็นผลงานเรื่องสุดท้ายของหนุ่มเกรซที่จะทิ้งทวนเอาไว้ในฐานะนักแสดงของช่อง7สีล่าสุดนะคะหนุ่มเกรซได้เปิดใจว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะสิ้นสุดสัญญากับทางช่อง7สีแล้ว ตอนนี้ก็เป็นอิสระแล้วอาจจะกลับมาทำช่อง YouTube ของตัวเองที่เคยทำไว้ให้มากขึ้น ตอนนี้ขออยู่เป็นอิสระไปก่อน ยังไม่พร้อมไปเซ็นกับค่ายไหน เพราะหลังจากที่เหมือนเราอยู่บ้านมา 5 ปี เราก็คงอยากจะออกไปข้างนอก ยังไม่อยากไปอยู่กับบ้านไหน ยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรกับช่อง และจบกับช่องได้ดีมาก เพราะได้มีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ไว้แล้ว ส่วนในอนาคตแฟนๆจะได้เห็นหนุ่มเกรซไปร่วมงานกับทางค่าย หรือว่าทางช่องไหนนะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไป